สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ เจอกันในคลิปอีกแล้วนะคะ ว่าโดยศิลปะหัตถกรรมของไทยภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ ภูมิใจในเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเรา ภูมิใจในงานศิลปะไทยเรานะคะ ผ้าซิ่นตีนจก หัตถกรรมล้านนาของไทยเรานี่เองเด้อ มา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 ต่อ กำลังใจสร้างได้ด้วยตัวเราเองเป็นหลักนะคะ กำลังใจต้องเริ่มสร้างที่ใจของเราเอง เพราะฉะนั้นดูอะไรฟังอะไรทำอะไรแล้วใจเป็นสุข กำลังใจก็จะเกิดขึ้นที่ใจของเรา แล้วทีนี้เวลาเราได้รับฟังหรือว่าได้รับชมอะไรต่างๆนานาจากที่ไหน เราก็จะรับเอาแต่พลังงานบวกๆ อันไหนลบๆ เราก็จะจัดการกับมันได้อย่างไวเนาะ แล้วกำลังใจจากสิ่งรอบข้างหรือว่าจากคนอื่นๆที่ส่งมาให้เราสื่อมาถึงเรา เราก็จะยิ่งรับมันได้อย่างไว เพราะเรามีฐานพลังบวกแห่งกำลังใจรองรับอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกห่อเหี่ยวใจ ถูกแบบบั่นทอนกำลังใจ โดยที่ตัวของเราเองที่สรรหาคิด หาดูหาฟังแต่อะไรที่บั่นทอนจิตใจทำให้กำลังใจถดถอย ต่อให้มีใครพยายามที่จะส่งกำลังใจมาให้เราก็จะมีพลังลบคอยปัดมันออก เอาอันโน้นมาอ้าง เอาอันนี้มาอ้างอยู่เรื่อยเลยสังเกตกันไหม <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ กอดใจเฮลาแน่ เป็นกำลังใจให้ล่าคือเก่าเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข กินอะไรนะ มั่นอยู่ในศีล กินอยู่ในธรรม อย่างไรเสีย ศีลธรรมก็ย่อมปกปักรักษาคนมีศีลธรรมอยู่ในตัวในใจนะคะ ทุกท่านทุกคน ขอให้ชีวิตของคำล่ามีแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองไปหน้านะคะ บุญรักษาบารมีธรรมคุ้มครอง คิดดีพูดดีทำดี สิ่งดีๆเหล่านี้จะคอยการันตีและคอยหนุนนำชีวิต ให้มีแต่สิ่งดีๆแน่นอนนะคะ แต่ว่าต้องดีจากใจจริง ทั้ง ทั้งสามประการนะคะ นั่นก็คือ ยังไงล่ะ สามประการก็คือ มโนกรรม วจีกรรม กายกรรม สามทางนี้แหละ ถ้าดีสามทางนี้ คือคำว่าดีสามทางนี้ ไม่ใช่ว่าจะต้องดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างหรอก มันก็เป็นไปไม่ได้ เรายากอยู่ เป็นไปได้ แต่มันก็ยากอยู่ที่ว่า เราจะทำอะไรแบบ เราจะดีได้ตลอดนั่นนะ เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีเผลอไผลบ้างเป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่าให้มีดีมากกว่ามีชั่วเอาแค่นี้ก่อน <laughs> มีพลังงานบวกเยอะกว่าพลังงานลบไว้ก่อนนั่นแหละ ยังไงก็ดี เพราะว่าพลังแห่งศีลธรรมนั้น มีพลังมากนะคะ เป็นพลังบวก สาวดอยเชื่อ เชื่อในสิ่งที่สาวดอยเองก็ดูเห็น พิจารณาด้วยตัวเองมาก็ นานเนาะ สาวดอยก็มั่นใจในระดับหนึ่งเลยว่า คำล่า เป็นคนที่มีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจ ดู ดูไปเรื่อยๆ ติดตามไปเรื่อยๆ เราเปิดใจดูนะคะ เราไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตา อะไร เราเองก็สาวดอยเองอาจจะไม่ค่อยฉลาดอะไรมากมาย แต่ แต่ก็ดูออกอยู่นั่นแหละว่าอะไรเป็นอะไรใครเป็นยังไง สาวดอยไม่ได้มาเพื่อจะอวย อะไรใคร แต่สาวดอยมาอยู่ใน ฐานของ สัจธรรมแห่งความจริงเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ จะชื่นชม ชื่นชมก็คือชื่นชม ชื่นชมมันไม่ใช่คำอวยนะคะ เพราะว่าชื่นชมเราชมเราก็มีโหมด มีข้อจำกัดว่าเราชมบนฐานแห่งความจริงตามความเข้าใจของเรา ไม่ใช่ว่าโว้ยอะไรก็ดีเห็นดีเห็นงามไปหมด ไม่ใช่ ถ้าอะไรที่ว่าเห็นว่า ไม่ถูกไม่ควร เราก็ สะกิด ติติงมีเหมือนกัน แต่ว่าไม่บ่อยไม่เยอะ เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยจะมีเหมือนกันนะ ไอ้ข้อติก็ไม่ค่อยจะมีหรอก หรือบางครั้งบางทีมันอาจจะมีก็ปล่อยผ่านไปบ้าง เพราะว่าถ้ามีคนอื่นเขาคอยสะกิดอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นจะต้อง ไปสะกิดกันทุกคนหรอก เออ ถ้าเกิดว่าเออมีบางคนคอยสะกิดอยู่แล้ว เพราะสาวดอยเชื่อว่าน้องเขารับฟังทุกความคิดเห็นของ เอฟ ซี แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะ นั่นนะ นั่นนะคือ คือน้องเป็นคนแบบนั้นในความเข้าใจของสาวดอยที่สาวดอยเห็นนะ อันนี้ไม่ได้อวยนะ แต่ก็ เห็นอย่างไรก็คิดอย่างนั้น แล้วสาวดอยก็ ขอภาวนานะ แล้วก็เอาใจช่วยให้น้องเดินอยู่ในหลักของศีลธรรมไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวของน้องเอง เพื่อชีวิตของน้องเอง เพื่อสิ่งดีๆ ในชีวิต ความเป็นอยู่ของน้องเองเนาะ สาวดอยเป็น ประเภทที่ว่าเวลาเห็นใครได้ดีมีความสุขแล้วสาวดอยก็มีความสุขตามนะ <laughs> แค่นี้แค่เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขตามเอาแค่นี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไป มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใครในอะไรก็ตามคือไม่ได้ไม่ได้คิดตรงนี้อยู่แล้ว กับหลายอย่างหลายสิ่งในชีวิตของคนอื่นที่ว่าไม่ใช่ในชีวิตของเราอย่างเงี้ย เราแค่เห็นเขามีความสุขเราก็อนุโมทนาและมีความสุขตาม เพราะว่าการที่เห็นคนอื่นร้องไห้เห็นคนอื่นเป็นทุกข์ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ เป็นอะไรกับเราอย่างเงี้ยแค่เห็นผ่านหน้าจออย่างเงี้ยใจเรามันก็เป็นทุกข์ด้วยนะคือมันเป็นภาพภาพมันต่างกันนะ เวลาเราเห็นคนอื่นเขายิ้มหัวเราะอย่างมีความสุขกับเห็นคนอื่น ร้องไห้อย่างเป็นทุกข์อย่างเงี้ย สำหรับสาวดอยความรู้สึกมันคนละโหมดกันเลยนะมันไม่ใช่ว่าโอ๊ยไม่ใช่ญาติพี่น้องฉันไม่เกี่ยวอะไรกับชีวิตของฉันมันก็ไม่ใช่นะมันไม่มันมันไม่ใช่หรอก ถึงจะไม่ไม่เคยรู้จักไม่อะไรก็ตามเป็นคนแปลกหน้าก็ตามเถอะ แต่ เหมือนเราดูหนังดูละครน่ะเวลาเห็นเขามีความสุขเราก็สุขตามด้วยแล้วเวลาหัวเขาหัวเราะเราก็หัวเราะตามใช่ไหม บางทีนะเขาร้องไห้เราก็ไปอินตามเขาร้องไห้ตามเขาก็มี แล้วยิ่งเป็นข่าวสารที่อะไรเกี่ยวกับชีวิตจริงยิ่งแล้วใหญ่เลยนะสาวดอยนี่ถ้าเห็นเวลา เหมือนไปฟังช่อง YouTube หรืออะไรเวลาเห็นเขาคุยหัวเราะสนุกสนานเราก็หัวเราะสนุกสนานมีความสุขตามใช่ไหม แล้วเวลาไปไปดูไปเห็นอะไรที่ เครียดเครียดเราฟังเราก็รู้สึกอึดอัดตามแล้วไปดูไปเห็น ใครที่แบบ กำลังร้องไห้เป็นทุกข์เราก็รู้สึกมันมัน สัมผัสมันลิงก์เข้ามาในความรู้สึกของเราแบบอัตโนมัตินะ นี่แหละ สาวดอยถึงบอกว่าสาวดอยจะพยายามปิดหูปิดตากับการอะไรที่ว่า ดูแล้วใจเป็นทุกข์ฟังแล้วใจเป็นทุกข์หลบได้เป็นหลบ save ตัวเองค่ะ save ความรู้สึกตัวเองแล้วก็เลยหาฟังหาดูอะไรที่ ฟังดูแล้วมันก็ทำให้ใจเราโล่งสบายๆนิดหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อตัวของเราเองเป็นหลักก่อน แล้วทีเนี้ย สาวดอยถึงบอกบอกว่าเวลาสาวดอยเห็นคนอื่นมีความสุขเห็น คนอื่นหัวเราะสาวดอยก็มีความสุขด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปมี ส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับในชีวิตของเขาไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่เห็นว่าเขามีความสุข แล้วถ้ายิ่งเป็นคนที่เราติดตาม อย่างคำล่าหรือว่าใครๆอีกหลายคนเนี่ยที่เราตามให้กำลังใจอยู่ ทำไมเราถึงตามให้กำลังใจก็เราอยากเห็นชีวิตเขามีแต่สิ่งดีๆ แล้วเราเนี่ยไปมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับชีวิตเขาไหมไม่มีก็ คือไม่ได้คิดตรงนี้ไง ไม่ได้หวังอะไรจากตรงนี้ ฉันเหมือนกับว่าฉันมาเพื่อเพื่อจะให้ไง ให้อะไรให้กำลังใจ <laughs> ฉันได้ให้แล้วฉันเป็นสุขใจ พอสิ่งที่ฉันอยากให้ แล้วฉันได้เห็นในสิ่งที่ฉันให้แล้วก็คนอื่นๆเขาส่งให้เนี่ย เออ เราให้กำลังใจแล้วเขามีกำลังใจแล้วเขายิ้มเขาหัวเราะชีวิตความเป็นอยู่หรืออะไรของเขาดีขึ้นน่ะ ชีวิตเขามีความสุขเราก็มีความสุข เราเห็นเขาหัวเราะ เราเห็นเขามีความสุขเราก็สุขตามเนี่ย แค่เนี้ย ในหลักของสัจธรรมตามความเข้าใจของสาวดอยก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ถ้าทำแล้วอยู่แล้วใจเป็นสุข แค่ใจเราเป็นสุขนะ สุขจากใจอย่างแท้จริง โล่งใจสบายใจ นั่นแหละคือถูกถูกทางแล้ว ถูกทางของสัจธรรมแห่งความจริงแล้ว เพราะว่าในสัจธรรมแห่งความจริงนั้น เราไม่ได้ไม่ได้เป็นอยู่ ไม่ได้ทำ ไม่ได้อะไรเพื่ออะไรนะ ก็แค่ให้ใจเป็นสุข เหมือนเราทำงาน ทำงานอยากได้เงิน ทำไมอยากได้เงิน เพื่อเอามาสะสางสัมภาระในชีวิต เพราะว่ามันเป็นสัมภาระ เมื่อสัมภาระมันไม่มีใจเราก็เบาคลายลง เมื่อใจเรามันเบาคลายลงก็คืออะไรล่ะ เราเรียกว่าอะไร เรามีความสุข ไม่ว่าเราจะทำอะไร จะทำงานหรือทำอะไรก็ตาม อันที่จริงแล้วจิตใต้สำนึกของเรามันบอกเราอยู่ตลอด ถ้าเราพิจารณานะว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไร คือในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็มีจุดประสงค์เดียวกัน ก็คือเพื่อความสุขนั่นแหละ <laughs> ไอ้ที่เราเรียกว่าเพื่อความสุขนั่นแหละ แค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นความเข้าใจของสาวดอยเด้อ ไม่ได้สอนใครเด้อค่ะ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้คือเก่า เป็นกำลังใจให้คำล่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ ให้เพื่อให้นะคะ ให้เพื่อให้ ไม่ต้องหวังอะไร ถึงเวลามันจะได้เอง เพราะว่าทุกการให้ของทุกคนนั้น การให้ไม่ว่าจะให้สิ่งดีหรือให้สิ่งไม่ดีนะ ถึงเวลามันก็ส่งผลหมดนั่นแหละ โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องนั่งรอ ไม่ต้องเฝ้ารออะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสำหรับสาวดอยให้ ให้แล้วแล้วไปนะคะ ให้แล้วให้แบบลืมไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาอานิสงส์มันก็มาเอง โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องตั้งตารอ ทุกการให้ของเราไม่ว่าจะให้ดีหรือให้ชั่วนะคะ รับผลกันทั่วหน้าคือกันค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องลุ้นด้วย <laughs> ไม่ต้องลุ้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปให้อะไรที่ไม่ดีกับคนอื่น อย่าคิดนะว่าจะหนีพ้น ถึงเวลาได้รับคืน ได้รับคืนทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ไม่ต้องเชื่อสาวดอยหรอก พิสูจน์ด้วยตัวเองเหอะ <laughs> ไม่ได้แช่งนะ เออโอเค โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ไม่ติดขัดข้องคาในสิ่งใดนะคะ สว่างไสวตามองค์คุณบารมีไปตลอดกาลทุกท่านทุกคนเด้อให้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งใดที่สาวดอยนำเสนอพูดออกไปถ้าผิดพลาดประการใดหรือทำให้เกิดความพอใจไม่พอใจประการใดกราบขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมเด้อค่ะอโหสิอโหสิอโหสิแล้วสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลก็น้อมแผ่อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราโดยทั่วกัน ไปจนตลอดกาลนานเทอญ ป่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ทุกกำลังใจที่มีให้สาวดอยด้วยนะคะ กอดใจให้หล่าแน่ กอดใจให้สาวดอยน้ำแน่ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ